สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับสำหรับทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชิม ก๋วยเตี๋ยวนะครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเหยียบย่ำถนนชัยพฤกษ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งเปิดเวลา สิบนาฬิกาปิด ยี่สิบนาฬิกา หยุดวันอาทิตย์วันเดียวนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะขี่ค้นหา ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ เหยียบย่ำได้จากทาง Google Map นะครับเพียง ท่านขี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเหยียบย่ำก็จะปรากฏใน Google Map ทันทีนะครับและก็สามารถที่จะใช้ Google Map ในการนำทางได้ครับ เดี๋ยว อาหารจะมีอะไรบ้างและรสชาติจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันครับ
นี่เรามาถึง ก๋วยเตี๋ยวมะระ น่องไก่โอ้โห ใหญ่ๆเลยครับเพื่อนเพื่อน ธรรมดาห้าสิบนะครับพิเศษหกสิบ มีอาหารตามสั่งครับกะเพรา คะน้า กะเพราตีนไก่ มะระเหยียบย่ำตีนไก่ครับ ผักนี่เสิร์ฟเอาเลยนะครับ อันนี้ธรรมดานะครับเส้นเล็ก เยอะมาก ชิมก่อนปรุงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะครับรสชาติเป็นยังไง รสชาติกลางๆนัวๆครับ ที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ นี้ ธรรมดานะครับ สายใหญ่มาก อันนี้หมูตุ๋นครับ หมูตุ๋นชิ้นใหญ่ๆ ห้าสิบบาท ก็มีเลือดครับมีหมูตุ๋น มีเลือดครับ อร่อยครับ
อันนี้เหยียบย่ำนะครับ เมนูเหยียบย่ำ น้ำจิ้ม อืมเปรี้ยวหวานครับน้ำจิ้ม เลือดไก่ครับ น้ำจิ้มหวานนะครับ หวาน เปรี้ยวนิดนิด อืมอร่อยทุกเมนูครับฝากไว้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเหยียบย่ำตีนไก่ หมดเกลี้ยงนะครับ ไม่เหลือ ทั้งเหยียบย่ำเกาเหลาตีนไก่ เส้นเล็กหมูตุ๋นนะครับ แล้วก็เกี๊ยวนะครับ ก็ฝากไว้ครับเพื่อนๆครับ ที่อยู่ จะขึ้นตามข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็ปิดทุกๆวันอาทิตย์นะครับ เปิดจันทร์ถึงเสาร์ครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา เป็นต้นไปครับ สั่งกลับบ้านเลยครับ เกาเหลาตีนไก่สองถุง โอ้ให้หลายให้
เรา ได้ทั้งน่องทั้งตีนได้
เอาเอาเอาตีนไก่หนึ่งเอาน่องไก่หนึ่งครับ
ห่อพร้อมนะครับสอง สองห่อนะครับเกาเหลาน่องไก่กับเกาเหลาตีนไก่อย่างละห้าสิบบาท รวมเบ็ดเสร็จก็ ทางร้านคิดสองร้อยสิบแปดบาทนะครับรวมเป๊ปซี่แต่ผมก็ให้กับคุณแม่นะครับที่มาดูแลเรา ทั้งเบ็ดเบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ เป็นค่าทิปด้วยนะครับสามร้อยบาทครับอิ่มขนาดนี้นะครับเพื่อนๆมาสามคนก็ อิ่ม อันนี้เรากินคนเดียวนะฮะ ขอบคุณครับสำหรับทุกการติดตาม ช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าลืม กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเป็นเอกเรื่องเที่ยวด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ